อค่ะ ตอนนี้
มันจะเป็นพระครูเพิ่นยังสิมานั่นเนาะนี่พระครูไปติดธุระอยู่พระครูบ่ได้มาจบ นี่แต่พระครูหั่นละอันนี้
นี่นะคะจะส่งคุณแม่นะคะ
กับพระครูอยู่
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อค่ะตอนนี้
คันพระครูบ่อยู่แล้วทางนี้ เออยกไว้ให้เพิ่นเถอะว่าเพิ่นก็ได้ ยกไว้ให้เพิ่นบ่ร้อยสองคนได้กับพ่อ
เดี๋ยวก็มาพี่นี่นี่นี่มันได้ทางไหน
เออพอได้เอาเออก็นั่นก็จกก็จกพอได้เอาเอ็มร้อยเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็บ่ได้เอาไปใส่ดอก
มีรถมันเนี่ย
เออเห็นเห็นเห็น
เออ เอารถ
เก้หัวหน้าต้องแสดงว่าไม่เห็นแล้วเว้ย
เอ๊ะถ้าบ่เห็นก็แสดงว่าตาบ่ถึงของล่ะ
นี่เหม็นเหม็นละเฮิน
สาธุสาธุ
หกตัวแล้ว
เออ หดไหลลงไปพุ่นเด้อหดไหลลงไปพุ่น ไหลไหลไหลลงไป
อันนี้เราว่าว่านนี้ เมื่อวานนี้เริ่ม
เออ
เออ เราบ่ได้มีโรคมีภัยอย่างเด้อเรา นอกจากเราเฒ่าเราไปบ่เป็นซื่อๆได้ เออชาติหน้าเราเอา
มีเฮอชาติหน้ามีเฮอเอาไป
ครับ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  เออ ไปธุระละทางนี้ดอกได้ แทนเพิ่น ก็บ่ได้บ่ได้เอาหรอกว่า ก็เอาซับเอาละไปมื้อนั้นก็ไปซื้อเอ็มร้อยกับแพ็คนึง ใส่ไปเอา ใส่ไปเอา
แม่นแม่น
มีมันมีหือและยากเอาเงินมาน่ะ
เงินเขาร้อยเพื่อนทราบไปได้
ใครอยู่ว่าเฮ้ย
สี่ร้อย
โอ้โทษหลายเยอะจัง
เฮ็ดบังพัด
บ่ได้ให้อันนั้น
เออกินอยู่การมันเนาะ
มา เอา เต็มถุงขยะอยู่ แล้ว
เออ
เออเอา เพื่อผู้สุดท้ายนะเอาไปโลกฟากกันหมดเด้อ โอ้นี่
เออ
จูงเดียวเอ๊ะยอเอ๊ะยออยู่ยังไงบ้างเอ๊ะจังจะหนุ่มจัง
เอ้ย หลาน หลานชายเป็นผู้ชุดขายเนาะ ลูกชายลูกชายเป็นผู้ชุดขายคนไป เอาบอกมามาพร้อมเลย ต่อไปนี่จะเขาห้อยเสียหางนี่แล้ว จะมาคบมือพระเจ้าก็มาดึงเอาก้อนแล้ว
การมันเอาไม่ได้ครับผม
เฮ้ยเราคือเอาไม่ได้
เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะนี่ค่ะส่งแม่ขึ้นสวรรค์แล้วนะคะแม่ก็ไปสวรรค์แล้วนะคะตอนนี้ เรียบร้อยค่ะเสร็จพิธีค่ะขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเรียบร้อยนะคะ
ผู้ไทยเป็นอย่างนี้ทำบุญ
เอาก้อนใหญ่ๆมันนะสื่อ
รางวัลที่หนึ่งผมเราเอา ใบ มะม่วง ใบมะม่วงลามมัน อันนี้มันคือขายของอยู่นึง
เออชื่อมันหมดยามันขน
ยังไม่ได้ไป คนคนยาม
แล้วเรียบร้อยแล้วเด้อแม่เด้อบัดนี้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วไม่ต้องห่วงลูกห่วงเต้าแล้วบัดนี้คือ ใหญ่พอผู้ของมันหมดแล้ว
เอาเช็คไปที่แล้ว
เสร็จพิธีแล้วได้เนาะเฮาแล้วแล้ว
เออ
ค่ะเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะทางวัดนะคะ ทำกองบุญให้แม่นะคะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ค่ะ ทำบุญแล้วก็สบายใจนะคะสบายใจที่สุดเลยนะคะที่ลูกหลานนะ ร่วมกันทำบุญวันนี้นะคะ ถึงสวรรค์แล้วนะเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จพิธีเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าเสร็จพิธีแล้ว เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะตอนนี้พิธีของเรานะคะ ทางพุทธศาสนาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านนะคะโอ้แม่ถินนะคะวันนี้โล่งอกสบายใจนะคะได้ทำบุญให้แม่นะคะ ทำบุญแล้วก็สบายใจนะคะจิตใจก็ดีดีนะคะ ได้ทำบุญทำกุศลให้แม่นะคะแม่ผู้บังเกิดเกล้านะคะท่านจากไปแล้วเราก็ ทำให้ท่านเต็มที่นะคะสามวันสามคืนเต็มๆเลยนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทั้งคณะลูกหลานก็มีอิ่มอิ่มบุญนะคะอิ่มเอิบอิ่มใจนะคะที่ได้ทำบุญให้คุณแม่นะคะคุณแม่ก็ ค่ะท่านก็ล่วงลับไปตอนนี้ก็ค่ะ เรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วก็จะ อืมสบายแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าได้ส่งคุณแม่นะคะ ท่านไปสวรรค์นะคะ ไปสู่สุคติเรียบร้อยแล้วค่ะ สู่ภพภูมิสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ ตอนนี้ เพราะว่าท่านบอกว่าให้ทำกองบุญนะคะ ให้ท่านไวๆนะคะ ก็เลยตามสัญญาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทั้งลูกหลานนะคะ มาเป็นบริวารนะคะทำด้วยกัน ตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้า จะได้ไปทำการทำงานต่อ อย่างที่เรา ไม่ได้ห่วงภาวะพะวงอะไรอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ พิธีทางพุทธศาสนาก็เสร็จ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ โปรดติดตามแม่บุญทินกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ